ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการถอนเงินจากแอป Kavo App นะครับผมถ้าใครสนใจผมจะทิ้งคลิปสอนสมัครไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้เรามาที่ตรงนี้ครับ นี่โปรไฟล์นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็ให้เรากดที่เบิกเงินนะครับผม แอปตัวนี้จะถอนขั้นต่ำอยู่ที่5เหรียญนะครับ 5เหรียญดอลลาร์ก็ตีเงินประมาณ 164.50 สตางค์นะครับผม เราสามารถถอนเงินได้เดือนละ3ครั้งนะครับ จะมีวันที่การถอนก็คือวันที่10แล้วก็20แล้วก็30นะครับ ใน3วันนี้เราสามารถถอนเงินได้นะครับผม นี่ผมก็จะถอนอยู่ที่8เหรียญนะครับผม 263.20 สตางค์นะครับผมก็ให้กดถอนไปเลยครับ ตอนนี้ก็กดถอนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เงินเข้าเลยนะครับ ตอนนี้เงินก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ 263 บาทครับ งั้นถ้าใครสนใจผมจะทิ้งคลิปสอนสมัครไว้ใต้คลิปเลยนะครับ งั้นสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ